สวัสดีค่ะ จูนค่ะ
มินค่ะ
วันนี้นะคะเราจะไปไหน <laughs>
คือว่านอนอยู่บ้านนะคะ บ้านมินบอกแล้วเนาะว่าก็จะอยู่ในชนบทนิดนึง <laughs> แล้วคือได้ยินเสียงดนตรีนะ ดนตรีน่าจะเป็นงานวัดนะ เราก็ลงไปดูมาว่า สรุปเสียงที่ได้ยินมันคืออะไร
ไปเลาะมานะคะ แล้วก็เห็นมีไฟนะ ไฟที่เขาติดตามถนนนะ แล้วก็เลยเลี้ยวเข้าไปนะคะ
ไม่เคยไปเลยนะคะ ที่นี่ก็ลองแบบมั่วๆไปดูนะคะ
ใช่ แล้ววันนี้เราก็จะพาทุกคนไปด้วยนะคะ โอเค ไปกันเลย
ปกปักรักษาให้เราแคล้วคลาดปลอดภัย เหลือท้องนี่มีแพรจารึกติดหลวงพ่อสว่างชีวิตของเราจะได้สว่างไสวเลย
ค่ะก็คณะกรรมการลูกสาวแกะก่อนลูกหนูให้คุณป้าคุณ
ลูกศิษย์มา เได้
แน่ข้างนอกแกะก่อนแล้วคุณต่อยชัยภูเขียวนะคะ
เขียนนามสกุลในจารึกแผ่นทองคำ
มอบของขวัญของรางวัลไว้ให้กับวัดอมวันนะคะเพื่อเป็นของขวัญของรางวัลสอยดาวงานหลวง
เพื่อนำสู่สวงสวรรค์ เรามีคณะกรรมการคอยต้อนรับพี่น้องกันอยู่แล้ว หลวงปู่ว่า
พาสาวมายิงปืน
ก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะได้ปกปักรักษาให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ เราจะได้มีโชคมีลาภ
ถ้าเกิดว่ายิงไม่โดนโทษปืนนะคะ
หลังจากวันนี้ไปเพราะวันนี้วันสุดท้ายปลายบุญเราขอให้ดีๆตั้งจิตอธิษฐาน
ไม่ล่วง
ก็ตามคน
ดีๆว่าพี่น้องเดินทางมาถึงดอกไม้ธูปเทียนทองประดิษฐานด้านโน้น
อย่ามาโทษปืนอย่ามาโทษปืน
ขายยามา ขอพรกันดีๆเราจะได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่าง
อุ้ย ปืนไม่ดีใช่ไหม
อย่าโทษปืนว่ะอย่าโทษปืน
วันสุดท้ายปลายบุญแล้วเด้
มันโดนแต่มันไม่
ออย่ามัวชักช้า อย่ามัวชักช้าวันสุดท้ายปลายบุญแล้ว
ไอ้
เวลาก็ไล่หลังเข้ามาทุกขณะทุกขณะ นะ ถ้าพ้นจากวันนี้แล้วต้องเป็นปีหน้า
เกือบเกือบเกือบ
ถึงจะได้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง
เกือบ
พี่น้องที่เดินทางกันมาอยากให้พี่น้องได้บุญ บุญนั้น เราทำเราได้เรามีน้อยเราทำน้อยนกน้อยทำรังแต่พอ
เอาเลย
คนละน้อย กับบวกครับเป็นตัวนิดเดียวอ่ะทำบวกผืนใจไม่เลิกอ่ะ เรา
ล่วงไปแล้วนะ3 ตัว
เป็นมนุษย์
เสียน่ะ
เราก็ มาช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยแล้วแต่กำลังศรัทธา
ว่ารัวๆเลยล่วงรัวๆครับล่วงรัวๆ
สืบต่อไป
นี่
ยิงไม่ออก
ทำบุญได้30 บาทเราก็ทำบุญได้100 บาทเราก็ทำบุญได้แล้วนำดอกไม้ธูปเทียนทอง ไป กราบ พระเดชพระคุณ ขอตั้งจิตอธิษฐานตั้งจิตดีๆขอพรหลวงปู่กัดว่า ให้ลูกแคล้วคลาดปลอดภัยให้มีโชคมีลาภอย่าลืมจิตหลวงพ่อสว่าง ชีวิตเราจะได้สว่างไสวรุ่งเรืองสืบต่อไป เรา
เอาไหม
กับทางวัดอัมพวันของเรา
ได้หมามา
ทุกอย่าง 20บาท
ยิงไม่ครบค่ะเดี๋ยวพี่เขาให้
20 บาท
เพราะว่าน่ารักใช่ไหมคะ
แต่พี่น้อง
ปลาโป่งนะคะปลาโป่ง
บาทเรามีบัตรแล้วเชิญเลย มาบ้านใครนะ ไป
เหลืองอ่ะ
สอยมาให้ได้บนฟ้านั่นน่ะ ดวงเราดีเราก็ได้
สีเอาไปปลานุ้นไปปลานุ้น บอกให้ปลาสีเหลือง
ถ้ามากันแล้ว
เฮ้ย
ต้องมาขอพรจากหลวงปู่ทองกัน
แค่อันเดียวเอง
มาปิดทองกันซะก่อนที่จะดวงดี
เอา
ไอ้ผู้ตกที่ดีใจจริงๆ อยากให้พี่น้องมาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเลยตั้งแต่น้องทำงานมาแต่ไม่ได้พลาด
จูนปลาอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน
บอกแล้วว่าปลาไม่เป็น ทำไงวะ
แต่ยังไงก็ต้องออกไม่รู้กี่ทุ่มนะมันอยู่ในแผงข้างบนนั่นแหละนะมันอยู่ในแผงข้างบนอะไรออก จักรยานออกอีกหนึ่งคัน ออก วันนี้
ดู
อนุโมทนาสาธุอนุโมทนาสาธุ
ไม่โดนดาวเลย
มาร่วมไหว้พระหลวงปู่ทองกับ
ยิงยังไงให้ไม่โดนดาว ไป
ได้จ้าไปเลยไปเอาดอกไม้มาเลย20 บาทหมดแล้วหมดเลยนะวันนี้เป็นวันสุดท้ายปลายบุญนะ บัตรใบละ20 บาทเรามาสร้างบุญสร้าง
ไม่ได้อะไรเลย
เป็นงานวัดแถวบ้านนะคะ
กุศลด้วยกันนะสอยดาวการกุศล
ไม่ได้ไปไหนไกล
แม่บ้านจ๋าถ้ามาแล้วถ้า
แล้วรถก็ติด
สอยดาวมาเมื่อกี้
คนไหนไม่ได้สอยดาวการกุศลกับทางวัดอัมพวันของเรา
กระติกน้ำ
ขอกลับไปที่บ้าน
ปลาโป่งก็ไม่ได้เรื่อง
พ่อบ้านจะถามว่าแม่มีไปถึงวัดอัมพวันหรือเปล่าทำไมไม่มีของติดไม้ติดมือมาเลย
ปลาไม่เป็น หิวแล้วเนี่ยตอนนี้ เจอใครเจอใคร
ใครคะ มาทางนี้เจอพ่อนะคะทุกคน
พ่อแว้นมา ที่เจอใครมาเมื่อกี้เจอใคร
เมื่อกี้เจอพ่อ เราเหนื่อยแล้วว่าที่ขาดไม่ได้ก็คือจูนชวนกินก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วทุกคน
มีป่ะ
นี่ค่ะ
พาพี่มินมาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวทุกวัน
ทุกคนที่นี่เขามีรำวงย้อนยุคเลยนะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะอยู่ถึงไหมไม่รู้ว่าเขามีกี่ทุ่ม นี่ วันนี้ก็คลิปสั้นไหมคะ <laughs> พี่มินงอแงออกมานะทุกคน
ไม่ใช่นะไม่ใช่เลย
อะไรทำอะไร
กินก๋วยเตี๋ยวเบื่อแล้วอ่ะ
ตาบวมไหมทุกคน พี่มินตี
ไม่จริงทุกคนก็รู้ว่ามินเหมือนนางฟ้า นางฟ้าก็หน้าแบบนี้แหละนะทุกคน
พี่มินตีจูนนะทุกคนตาบวมตาบวมจริง ก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว
น่ากินใช่ไหมล่ะ
<laughs> เสียงอาจจะเบานะเพราะว่าเสียงภายนอกแบบดังมากๆ <laughs> ขอตัวไปกินกันนะคะ โอเคนะคะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับไปเที่ยวงานวัดมานะคะที่จังหวัด
เว้นมานะหัวก็จะฟูๆนิดหน่อย
วันนี้ก็มีอะไรจะมาบอกนะคะ ก็คือมีน้องคนหนึ่งนะคะ ที่เขาแบบว่าเขาบอกว่าเขาชอบคู่เราสองคนนะคะ แล้วเขาก็ส่งของมาให้นี่
ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ
เราก็
เราจะมาแกะพร้อมๆกันเลย
ใช่ เดี๋ยวให้พี่มินแกะเลยว่าคืออะไร ลุ้นลุ้นลุ้น
ส่งมาได้วันสองวันแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้แกะ ว่าจะมาแกะตอนทำคลิป
โอ้โอ้ ลำบากลำบากมาก
มันคืออะไรนะ
จะบอกว่าวันนี้อากาศดีมากๆนะคะ
ขอมีดหน่อยค่ะ
หนาว หนาวทั้งวันเลย แกะอย่างระวังนะคะ ว่ามันเป็นเหมือนผ้า จะเสร็จไหมวันนี้
แพ็คมาแน่นหนามากนะ
ใช่
ยัง แทนแทนแทน แกะก่อน
โอ้ ขาดนั่นน่ะ
ชื่อ
นี่
นี่นะคะ
นี่ สวยมากๆเลยนะคะ นี่ใหญ่ด้วยนะ ใหญ่ด้วย น้องหวายอะน้องหวายทำมาให้
ใช่แล้วรูปนี้น้องหวายเป็นคนทำมาให้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ น้องหวายรูปน่ารักมากๆเลย
ใช่ ชอบมากๆนะคะ เดี๋ยวจะเอาไว้บนหัวเตียงตรงนี้ข้างตุ๊กตาเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ส่งมาให้ แล้วก็สำหรับใครชอบคลิปงานวัดคลิปนี้นะคะ อย่าลืม
กดไลค์
กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆให้เราสองคนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาดู <laughs>